อยากเรียนถอดรหัสชีวิตแล้วมันได้อะไรบ้างอะไรประมาณนี้
เออถามว่าได้อะไรก็อยากไปทอดให้คนที่แบบว่ายังไม่รู้ทางตรงนี้นะ เราช่วยได้ก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้เนาะประมาณนี้แบบว่าเออเรียนแล้วรู้สึกว่าถ้าเก่งกว่านี้ครั้งกว่านี้อาจจะช่วยให้ถอดรหัสสำหรับ
อ่า
ผู้โชคดีที่เห็นคลิปนี้นะของถ้าถ้าไม่ชัดเจนก็มาหา เอ่อครูเบนได้เลย อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเค
<laughs> อันนี้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โหนะคะ
<laughs> แต่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แม่ครู มีของดีเยอะมากอะไรบ้างคะที่ทำในตอนนี้
อ่าตอนนี้
อะไรบ้างที่เรียนในตอนนี้ที่เราแบบอยาก่จะจะจะเกินเกินอะไรประมาณเนี้ย
เอ อ อ่าอันดับแรกเอาไปเป่าก่อนเนาะ
อ่า
เป่าแบบช่วยรักษา ร่างกายให้แข็งแรงก่อน ถ้าร่างกายแข็งแรงทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมาตามที่หลัง
อ่า แล้วอ่าอ่าโอเค
การที่ถอดรหัสเอ่อถอดรหัสก็มาตามที่สองโชคลาภก็มาที่สามก็ร่างกายแข็งแรง
อืม
อันหนึ่งก็คุณได้ร้อยเลย
เออแล้วทีเนี้ย
เปิดจักรวาลเลยค่ะ
แม่ครูทำอะไรบ้างคะเห็นว่าสักลายมือด้วย
สักลายมือ เปิดซับสักลายมือแบบว่า เออ บางที่ดวงเราไม่ค่อยดีมันเกี่ยวกับว่าฝ่ามือของเรามันเป็นกุญแจนะ มันเป็นรหัสกุญแจนะ อย่างที่มือเราไปไขกุญแจไม่ถูกมันก็ไม่ไม่เปิดนะแม่กุญแจก็ไม่เปิด
อืม อืม
เออ อันนี้มันเป็นเซนชีวิตเหมือนกัน
เห็นว่ามีสักคิ้วด้วยใช่ไหมแม่ครู
สักที่เปิดโงเฮงด้วยนะคะเออค่ะ
โอ้โหนะคะทำลายอย่างมาก
หลายอย่างแล้วก็ที่ชำนาญที่สุดคือเสริมสวย <laughs> ตอนนี้ก็กลับไปก็จะเริ่มเปิดสอนในในคลิปทำคลิปต่อ
เออ โอ้โห
อืม สอนเทคนิคโดยตรงเลย
คือพลังแห่งความสวยพลังเสน่ห์พลังเงินพลังความพลังรักษานะคะอยู่กับแม่ครูหมดนะคะ
เออ ใช่ค่ะ
ผู้อ่อนนะคะแม่ครูวันคมในฝักนะคะพลังเยอะมากนะพี่น้องเด้อขอบคุณนะคะที่ได้มาร่วมทริปด้วยกัน
<laughs> ผม ค่ะ